าวหน้าในชีวิตให้ตัดสิ่งนี้ออกครับ สิ่งแรกที่ต้องตัดก็คือ การเวิ้นเว้อกับตัวเองครับ เช่น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร ฉันยังไม่เคยทำมันมาก่อนเลย แน่นอนครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณเคยไปสมัครงานใหม่ไหมครับ เวลาเราไปสมัครงานใหม่ บริษัทนั้นก็จะถามเราว่า เราเคยมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นไหม ก็แน่นอนแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อน เราจะมีประสบการณ์ในสิ่งนั้นได้ยังไง จริงไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง วันนี้ถ้าเกิดว่าตอนที่โอป้าเนี่ยเรียนจบนะครับ แล้วโอป้าก็ไปสมัครงานที่ DTAC เนี่ยเขาก็ถามว่า เธอมีประสบการณ์ไหม ปกติที่เนี่ยรับแต่คนมีประสบการณ์ โอป้าก็เลยพูดไปนะครับ ตอนนั้นว่าถ้าเกิดว่าเฮียรับหนูเนี่ย หนูก็จะได้มีประสบการณ์ยังไงนะคะ แล้วคุณตีความหมายได้ยังไงว่าเด็กจบใหม่จะไม่สามารถทำงานได้ ถ้าคุณรับแต่คนมีประสบการณ์แล้วศักยภาพน้อยล่ะ และนั่นเป็นประโยชน์ที่โอป้าใช้นะครับ ตอนที่โอป้าสมัครงานนะ เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเด็กจบใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์จะไม่สามารถทำงานได้ เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้น you จะต้อง challenge เคลียร์สต็อก ต้องสามารถทำกลยุทธ์การขายหรือการตลาดบางอย่าง ที่ทำให้สินค้าที่ติดสต็อกของเขามานานแรมปีเนี่ยออกไป แล้วพี่เชื่อไหมครับ โอป้าก็ขายหมดโกดังเขาครับ ที่เขาสต็อกสินค้า ซึ่งตอนนั้นเป็นรุ่น VTech ครับ VTech ก็ประมาณสัก 2,990 ในยุคนั้นนะครับ ก็ 10 กว่าปีแล้วเนาะนะครับ โอป้าก็สามารถขายแล้วก็วางกลยุทธ์การขาย แล้วก็ทำค่าคอมให้กับคนที่เป็นพนักงานหน้าร้านเนี่ย สามารถขายจนเกลี้ยงสต็อกครับ และนั่นแหละครับ มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยหลายท่านมองว่าฉันเป็นมือใหม่ ฉันรู้สึกกลัว เพราะว่าฉันยังไม่เคยทำฉันรู้สึกไม่กล้าไม่มีประสบการณ์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณไม่โยนตัวเองเข้าไปในประสบการณ์ คุณไม่สามารถรู้เรื่องนั้นได้จริงจริงไหมครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ สมมุติว่าคุณจะเป็นช่างตัดผม คุณไม่ลองตัดผมให้ลูกค้าจริง ๆ คุณจะมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นไหมคำตอบก็คือไม่จริงไหมครับอย่างเช่นพี่ทรายเนี่ยเขาเกี่ยวกับการตัดผมถูกป่ะถ้าเกิดว่าพี่ทรายไม่ลองตัดกับหุ่นแล้วจะรู้ได้ไงว่าตอนตัดจริงจะเป็นยังไง หรือถ้าพี่ทรายไม่ลองตัดคนจริงๆก่อนเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันต้องแก้ตรงไหนในสถานการณ์จริงจริงไหม สวัสดีครับพี่สุภาวิตานะครับโอเค สวัสดีครับพี่ม่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่โยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์นั้น เราก็จะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้น ก่อนที่คุณจะทำ TikTok เป็นวันนี้เป็นเพราะว่าคุณทำผิดทำถูกทำไม่สวยมาก่อนใช่หรือไม่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ คุณบอกว่า TikTok ยากจัง แต่ก่อนหน้านั้นคุณเล่น Facebook คุณก็บอกว่า Facebook ยากจัง จริงไหมครับ คุณก็บอกว่า Facebook ยากจัง Facebook ยากจัง แต่ตอนนั้นคุณยังไม่เคยใช้ Facebook จริงไหมครับ แต่ก่อนหน้าที่จะมี Facebook เราติดต่อยังไงครับ ผ่านอีเมล MSN อ่ะโอป้าเกิดทันนะเนี่ย MSN ดูอายุได้เลยนะครับ ใครเกิดทันยุค MSN บอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ใครเกิดทันยุค MSN ใครทัน ใครทัน ใครแชทผ่านอีเมล ใครแชทผ่าน MSN ครับ หรือ Hotmail Chat หรือไอ้พวกตัวแชทอะ เขาเรียกอะไรใน WhatsApp WeChat อ่ะใครทันใครทันบอกมาเดี๋ยวนี้ใครทัน Chat On บอกมาเลยจ้ะทุกท่านหลายคนในที่นี้ถ้าโอป้าทันโอป้าว่าพี่ก็ทันนะ เกิดทันค่ะนั่นไงพี่สุภวิตาบอกทันค่ะพี่ดวงบอกทันนะครับอะไรนะโหเพจลิงก์หนูก็ทันพี่ <laughs> โอ้ยตายแล้วเราไม่น่าพูดอายุเราในคลิปนี้เลยเนาะนะครับนี่ไม่มีใครรู้อายุเราเลยนะครับ ไม่ทันค่ะ <laughs> แน่นอนครับ เราอยู่ในสมัยที่การติดต่อสื่อสารโคตรยาก ตอนที่เราเป็นเพจก่อนที่เราจะมาใช้โทรศัพท์มือถือเราใช้เป็นไหมครับไม่เป็นอะไรนะครับแม่รับรีวิวไหมครับรับหมดครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณต้องมีประสบการณ์ คือการเอาตัวเองลงไปเล่นตรงนั้นก่อนเอาไปใช้ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยไม่ได้คุ้นชินกับการมีสมาร์ทโฟนจนวันหนึ่งครับ ไอ้เจ้าตัวที่เรียกว่า Apple หรือ iPhone นี่แหละเข้ามาในประเทศไทยมันเป็นหน้าจอสัมผัสเฮ้ย ปรากฏว่ามันตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวเพราะว่าคอนเซปต์ของ Apple ก็คือว่าทำทุกอย่างให้อยู่ในเครื่องเดียวทำให้ยุคปัจจุบันนี้ Oppo Huawei Samsung เนี่ยทำทุกอย่างได้ภายในเครื่องเดียวจริงไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับมันทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะลองใช้ iPhone ก่อนลองใช้โนเกียมาก่อนก็เพราะคุณใช้โนเกียไงแล้วคุณก็มาใช้ Samsung คุณมาใช้ Apple อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์ก่อนจริงไหมครับคุณเคยใช้เพจเจอร์ก่อนอะเพจเจอร์เนาะแล้วก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆแล้วก็กลายเป็นโทรศัพท์เครื่องเล็กๆและมีช่วงหนึ่งเขาฮิตนะรุ่น Sony Ericsson ทันไหมใครทัน Sony Ericsson พิมพ์มาหน่อยครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองดูนะครับว่าเวลาที่เราลองทำแบบนี้มันเนี่ย เราได้ลองใช้โทรศัพท์แล้วเราก็เริ่มทำรุ่นใหม่เป็นวันนี้คุณบอกว่าคุณใช้โทรศัพท์ไม่เป็นพอคุณใช้โทรศัพท์ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณซื้อ Oppo มาหนึ่งเครื่องแล้วคุณเริ่มฝึกใช้มัน พอคุณเริ่มฝึกใช้มันเสร็จปุ๊บ คุณก็ใช้เครื่องใหม่เป็นเวลาคุณซื้อเครื่องใหม่จริงไหมจริงไหมมันง่ายแค่นั้นเองครับ ก่อนที่คุณจะทำ TikTok เป็นเช่นเดียวกันคุณบอกว่าเฮ้ยฉัน ทำ TikTok ไม่เป็นนะโอป้าฉันไม่มีประสบการณ์ ฉันไม่เข้าใจมันเลย มันเป็นคำที่คุณอ้างเพราะคุณไม่อยากลงมือทำมากกว่าครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไอ้สิ่งนี้เนี่ย มันหยุดคุณเอาไว้หลายครั้งแล้วด้วย คุณมักจะอ้างไปก่อนโดยที่คุณยังไม่ลองลงมือทำเฮ้ยพี่ทำเรื่องนี้ไม่เป็นพี่แก่แล้ว ความรวยไม่เคยจำกัดครับว่า แก่แล้ว เด็กไปวัยรุ่น ถ้าคนมันจะรวยอายุเท่าไหร่ก็รวยเหมือนกับเจ้าของ KFC ไงครับ จริงปะหรือถ้าคนมันจะรวยมันก็รวยถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะหมายถึงเถ้าแก่น้อย ที่รวยตั้งแต่วัยรุ่น สุดยอดครับพี่ดวงฤดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยเราไม่เคยเอาตัวเองเข้ามาในไลฟ์สดไม่เคยเอาตัวเองมาฝึกทำคลิปคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อน และมันง่ายมากๆจริงไหมครับ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยไม่เคยทำบางอย่าง แต่สุดท้ายเราอ้างไปก่อน ว่าเราไม่เคยทำฉันทำไม่เป็นฉันไม่เคยทำ คำว่าไม่เคยทำตัดออกไปจากชีวิตถ้าอยากก้าวหน้า เพราะสิ่งนี้คุณลองนั่งทบทวนตอนนี้ก็ได้ ว่ามันทำให้คุณไม่ลงมือทำบางเรื่องที่สมควรจะทำได้แล้ว มากี่เดือน มากี่ปีบางคนเป็นปี บางคนเป็นวันแม้คุณจะมีคอร์สออนไลน์ดีๆสัมมนาดีๆหนังสือดีๆก็ไม่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้เลย เพราะอะไรครับ เพราะมันมีแค่เหตุผลเดียวครับฉันไม่เคยทำ ถ้าคุณจะพูดว่าคุณไม่เคยทำพูดครั้งเดียวพอครับโอเคโอป้าพี่ไม่เคยทำไลฟ์สดมาก่อนโอเคแต่พี่พร้อมจะเรียนรู้อันนี้โอเค เปลี่ยนความหมายใหม่นะครับจากสิ่งที่คุณพูดถ้าคุณอยากก้าวหน้าในชีวิตตัดเรื่องนี้ออกฉันไม่เคยทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยทำแล้วคุณมัวแต่อ้างทุกๆครั้งที่คุณจะต้องทำ มันก็จะไม่ได้ทำสักที เคยคิดไหมครับว่าเอ้ยมันต้องดีที่สุดและฉันค่อยลงมือทำคำว่าดีที่สุดไม่มีอยู่จริง คุณไม่เคยไต่ step จากคนที่เริ่มเลยแล้วคุณจะมา perfect ได้อย่างไรจริงไหมครับใครคิดว่าจริงเป็นจริง คุณไม่เคยไต่ตั้งแต่ step เริ่มต้นเลยอะ คุณไม่เคยผ่านจุดเริ่มเลย คุณไม่สามารถรู้เลยว่า ไอ้ตอนที่เขาอยู่สูงเนี่ยเขาผ่านอะไรมา จริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่านจุดเริ่มให้ได้ก่อนก็คือเริ่มต้น ไม่จำเป็นต้อง perfect เพราะไม่มีคำว่า perfect คุณจะเริ่มต้นสร้างตัวตนในออนไลน์คุณจะทำธุรกิจอะไร มันไม่เคยมีการดีพอ มันมีแต่คำว่าเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากก้าวหน้าตัดคำว่าฉันไม่เคยทำออกถ้าอยากพูดพูดแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แล้วบอกตัวเองว่าโอเคฉันเรียนรู้ได้ เพราะอะไรเพราะคุณไปซื้อหนังสืออ่านคุณไปฟัง YouTube คุณไปดู Google คุณไปซื้อคอร์สออนไลน์คุณไปซื้อสัมมนาใดๆก็แล้วแต่ คุณไปซื้อเพื่อเรียนรู้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเรียนรู้แล้วเลิกอ้างแล้วไปทำตอนนี้คุณเรียนจบใหม่ๆคุณไปเป็นข้าราชการก็ได้อะ คุณเดินแฟ้มเป็นไหมไม่เป็นคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องผ่านใครหน้าห้องผู้ตรวจต้องผ่านนู่นผ่านนี่ต้องใช้เอกสารอะไรคุณไม่รู้เลย ตอนนี้คุณทำงานเอกชนคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอย่างไร ต้องเดินแฟ้มหรอต้องไปถ่ายเอกสารต้องตอกบัตรต้องทำนู่นทำนี่คุณไม่มีวันรู้เลยครับ แต่คุณก็แค่เต็มใจเรียนรู้ step by step จริงหรือไม่ ก่อนที่คุณจะกลายเป็นคนเก่ง คุณต้องกลายเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้ก่อน เพราะฉะนั้นคำว่าไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เลิกอ้าง แล้วทำซะ อันต่อมา เหมือนกันเลยครับคำคล้ายๆกัน ฉันไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ กับไม่เคยทำเป็นคำเดียวกันใช้ด้วยกันได้ครับ โยนตัวเองเข้ามาในสถานการณ์นั้น อันต่อมาครับ อยากก้าวหน้าในชีวิตตัดคำนี้ออกครับ ฉันไม่เก่ง คำว่าเก่งหรือไม่เก่ง มันไม่สามารถวัดกันได้คำว่าไม่เก่ง แปลว่าคุณเอาตัวเองไปเทียบกับใครอยู่หรือเปล่า จริงปะจริงไหมจริงไหมคำว่าคุณบอกว่าคุณไม่เก่ง TikTok อะคุณเอาตัวเองไปเทียบกับใคร คุณไม่เก่งไลฟ์สด คุณเทียบกับใคร หรือคุณบอกว่าฉันรู้ตัวว่าฉันไม่เก่ง รู้ได้ไง คุณไม่เก่ง หรือคุณยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะ มีอยู่สองอย่าง ลองตอบคำถามในใจตัวเองดูขอบคุณครับสำหรับของขวัญนะครับ คุณมีคำตอบแล้วในใจ คุณไม่เก่ง เพราะคุณเอาตัวเองไปเทียบกับใครล่ะ หรือคุณยังไม่ได้เรียนรู้มัน หรือคุณยังไม่เคยลองทำมัน ลองตอบคำถามนี้ดู ใครคิดว่าตัวเองมีคำตอบไหน ลองพิมพ์มาให้ดูหน่อยครับ คุณคิดว่าคุณมีคำตอบไหน คุณยังไม่ได้เรียนรู้เลย ยังไม่เรียนรู้มันด้วยซ้ำคุณยังไม่ลงมือทำด้วยซ้ำและหลายครั้งที่เราก็อ้างมันไปก่อน หรือคุณเปรียบเทียบ เช่น เฮ้ยเขาทำมานานแล้ว มันมีเจ้าตลาดเยอะเลยโอป้า ไอ้เจ้าตัวไลฟ์สดใน TikTok ถ้าพี่เข้ามาคนมันเยอะแล้ว แน่นอนครับ คนมันเยอะ แต่ถ้าพี่เข้าช้ากว่านี้จะยิ่งเยอะกว่านี้ โอเค โอเคไหมครับ ยกตัวอย่างพี่ตัวบอกว่าเราไปเทียบกับคนอื่นที่เขาเก่งกว่า แน่นอนครับ คุณเพิ่งเริ่มกับคนที่เขาทำก่อน วันนี้โอป้าเองเนี่ย ยกดัมเบลหรือยกน้ำหนักเนี่ยเวลาไปออกกำลังกายได้ถึง 40 กิโล เพราะโอป้าเคยยก 1 กิโล 3 กิโล 5 กิโล 10 กิโล 20 กิโลมาก่อน ใช่หรือไม่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ คุณจะไปยกดัมเบล 40 กิโลทั้งที่คุณไม่เคยยก คุณไม่มีทางยกขึ้นครับ หรือถ้าคุณยกขึ้นคงลำบากมากๆ ในขณะที่โอป้ายกแบบสบายๆ จริงไหมคุณต่อยมวยไม่เป็นกระท่อนกระแท่นตอนที่โอป้าซ้อมมวยใหม่ๆ ก็ต่อยกระท่อนกระแท่นนะน่ารักกรุบกริบ แต่ทุกวันนี้โอป้าต่อยไปแล้วไงปับปับโอ้ต่อยทีนะครับกระสอบทรายแทบจะล้มนะที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ตัวเองเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่เก่ง คุณไปเทียบกับคนที่เขามีชั่วโมงบินสูงแล้วคำตอบที่คุณรู้ดีแก่ใจ แต่คุณคิดว่าคุณไม่รู้ และคุณอาจจะแกล้งไม่รู้ หรือผีบังตามันเลยไม่รู้ คุณชั่วโมงยังน้อยอยู่เลย คุณเพิ่งไลฟ์สดอยู่3 ชั่วโมงแล้วคุณจะไปเปรียบเทียบว่าคุณเก่งกับคนไลฟ์ไปเป็นปี ตรรกะแค่ตรรกะคุณก็เทียบได้ละจริงปะแค่ตรรกะก็รู้แล้ว เขาไม่ได้เก่งกับคุณครับ คนที่เขาพูดเยอะๆเขาแค่ทำมานานและชั่วโมงบินมากกว่าคุณ แต่มันแปลว่าเขาเก่งกับคุณไหมไม่ได้แปลว่าเก่งครับ ทำก่อนไม่ได้แปลว่าเก่ง แต่เขาแค่ทำมาก่อนเข้าใจไหม ถ้าเราอายเขาถามว่าเขาสนใจเราไหมครับ ไม่สนใจเรา จริงๆแล้วเราอายตัวเอง นะพี่ ด้วงนะครับ เราอายเขา หรือเราอายตัวเองลองตอบคำถามนี้ใหม่ดูเพราะไอ้เขาเหล่านั้นที่โด่งดังเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจคุณเลยก็ได้ และถ้าชีวิตเรามัวแต่เปรียบเทียบนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักก็เปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงินการงานก็เปรียบเทียบ ชีวิตจะอยู่แค่นั้นแหละครับ มันจะไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลย สุดท้ายคุณสรุปแล้วพี่ดวงอายตัวเอง ผู้หญิงที่ไม่แต่งหน้า กับผู้หญิงที่แต่งหน้าเวลาไปออกงานสมมติว่าคุณจะไปงานแต่งงานเพื่อนก็ได้ คุณไม่แต่งหน้าเลยนะคุณใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปงานแต่งงานเพื่อนกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ใส่ชุดราตรีแสนสวยดุจเจ้าหญิงไปงานแต่งเพื่อนสวยกว่าเจ้าสาวอีกแล้วแต่งหน้าจัดเต็มคุณคิดว่าคนคนไหนมั่นใจกว่ากันครับ บอกโอป้าหน่อย คนคนไหนมั่นใจกว่ากันหรือคุณหุ่นดีมากเอวนาฬิกาทรายกับคุณดูอ้วน อันไหนมั่นใจกว่ากันครับ หรือคุณไปเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองแล้วคุณแต่งตัวเลี่ยราดอะ กับคนจัดเต็ม คนแต่งดีๆอะแต่งหรูหรา สวัสดีครับพี่สุนิสาใครมั่นใจกว่ากันคำตอบก็คือคนที่เขาเตรียมตัว เราอายตัวเอง เพราะเราไม่ได้เตรียมตัว ให้มันพร้อมไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือความคิดของคุณและไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถและอีกอย่างคุณไม่ได้ฝึกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอถามคำถามสำหรับคนที่มาสร้างตัวตนคุณมาสร้างตัวตนเพราะเหตุผลอะไรครับ ขอถามหน่อย วันนี้คุณอยากมาสร้างตัวตนคุณอยากมาทำธุรกิจออนไลน์คุณอยากมาทำเพราะเหตุผลอะไรครับ คุณมาสร้างตัวตนในออนไลน์คุณมาทำธุรกิจเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรคุณอยากได้เงิน แล้วต้นเหตุของการที่คุณมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์คืออะไรครับ คุณมีปัญหาบางอย่าง หรือคุณอยากจะเพิ่มอาจจะไม่ได้มีปัญหาสำหรับบางท่านแต่คุณอาจจะเพิ่มบางอย่างเช่นเพิ่มยอดขายฉันดีอยู่แล้วแต่ฉันเพิ่มยอดขายหรือ เพราะคุณอยากได้เงินเพิ่มคุณมีปัญหา อาจจะมาเพราะมีปัญหาหรือมีอยู่แล้วเรามาทำเพิ่ม ไม่ว่าช้อยใดก็แล้วแต่คุณอยากได้เงิน คุณมีปัญหาเรื่องเงิน ลองคิดกลับกันดูนะครับ ปัญหากับผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิตอะไรมันใหญ่กว่ากัน เรื่องนี้โอป้าเนี่ยโคตรตระหนักรู้ตอนที่ไปเรียนทีฮาร์เฟเกอร์นะครับในสัมมนาของเขา เขาถามเราว่า ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้อย่างตอนนั้นโอป้าเป็นหนี้สินกับสิ่งที่คุณต้องการผลลัพธ์ชีวิต อะไรมันใหญ่กว่ากัน แน่นอนถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการมันใหญ่กว่า มุ่งตรงไปที่ตรงนั้น แล้วแกล้งลืมมันซะบ้าง บางครั้งเราบอกว่าการแกล้งลืมการแกล้งลืมบางอย่าง แล้วหลอกตัวเองว่ารวยมันดีไหมโอป้าว่าหลอกตัวเองว่ารวยดีกว่าหลอกตัวเองว่าจน จริงไหมครับ ดีกว่าหลอกตัวเองว่าจนอะ ตอนที่โอป้าเนี่ยไปสัมมนาพัฒนาตัวเองตลอดปี2ปี มันเรียนหนักมากๆแล้วมันนอนดึกจนเพลียพี่ คือนอนดึกตื่นเช้าไม่ไหวจริงๆแต่แบบก็ต้องไหวแล้ววะ แล้วมันดูเพลียไปหมดแล้วตอนเย็นก็ต้องมาไลฟ์สดต่อถึง6 ทุ่มเงี้ย โหแบบแทบจะน็อกเอาท์แต่ก็ทำอย่างนั้นมาตลอดปีหนึ่งสวัสดีครับพี่เหมียว แต่วันนี้เนี่ยผลลัพธ์มันใหญ่กว่าไงครับ ปัญหามันจะคอยเข้ามารบกวนคุณตลอดเวลาครับ แต่เวลาที่เรายอมลดตัวลงเราก็จะถูกปัญหานั้นเหยียบ ไม่มีใครทำให้เราล้มลงได้เหยียบเราได้ถ้าเราไม่เอนตัวลง วันนี้ เรายอมให้ปัญหามันใหญ่กว่าหรือเปล่าล่ะ แล้วคำถามต่อมาคือปัญหามันมีประโยชน์อะไรกับคุณเช่นอาจจะทำให้คุณแลดูสบายใจไม่ต้องมาออกกล้อง ไม่ต้องทำหาอะไรเลยในชีวิต อยู่สบายๆแล้วก็รอรับ ใบทวงหนี้หมายศาล ถ้าคิดจะหลอกตัวเองหลอกว่ารวยดีกว่าครับใครจะมองว่าเรางี่เง่าหรือไอ้พวกโลกสวยคิดบวกก็ดีกับพวกคิดลบแล้วไม่มีหาอะไรเลยในชีวิตแล้วก็ไม่มีเงิน แน่นอนครับตอนที่คุณฝึกสิ่งนี้จะมีคนหัวเราะคุณมากมาย ผมว่านี่โดนหัวเราะประจำโอ้สวัสดีพี่แมวคิดถึงจังเลยนะครับสบายดีนะพี่ จงชนะใจตัวเองด้วยการเริ่มต้น โอเคไหมครับ ตอนเย็นอยากมาส่งอาหารสมองโหวันนี้เช้าเย็นนี้เราส่งอาหารสมองดีๆมากเลย ใครพลาดไลฟ์สดตอนเช้านะครับตอนเช้าเป็น special จริงที่เราอัดไว้ให้ปกติเราไม่ได้อัดใครพลาดนะครับเดี๋ยวเราจะอัปโหลดลงให้นะครับในคืนนี้ก็เข้าไปดูได้ อยากจะบอกคุณเลยว่าจงชนะใจตัวเองด้วยการเริ่มต้น แม้พี่ดวงเนี่ยจะเริ่มไลฟ์สดแล้วอาจจะไม่ได้ perfect ก็แน่นอนคุณเริ่มใหม่ มันก็ไม่เป็นไรมันดีแล้ว จงชื่นชมตัวเองเพราะฉันได้เริ่มต้นในทุกๆวัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะอยากให้คุณมองแบบนี้ครับมันไม่มีความว่า perfect หรอก คุณแค่เต็มใจเริ่มต้นให้ได้ก่อนเพราะคนส่วนใหญ่ที่ชีวิตไม่ก้าวหน้าเลยคือเริ่มมันยังไม่เริ่มเลย ทำไม่เป็นไม่เป็นไรครับคุณรู้ไหมโอป้านี่ก็ทำไลฟ์สดไม่เป็นขึ้นหน้าจอ OBS ไม่เป็นเปลี่ยนฉากคือทำทุกอย่างไม่เป็นอ่ะที่มันเป็นออนไลน์ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในงานประจำเหมือนกัน ลองตอบโอป้าได้ไหมครับว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันให้อะไรกับคุณ สวัสดีครับพี่อิ๋ว ปัญหาที่คุณเจอตอนนี้มันให้อะไรกับคุณเราไม่ได้บอกว่าปัญหามันดีนะแต่วันนี้ถ้าคุณไม่มองหาการเรียนรู้จากปัญหาที่คุณเจอคุณจะจมอยู่กับอดีตครับอย่างยกตัวอย่างแต่ก่อนโอป้าก็เฮ้ยฉันเป็นหนี้ฉันเสียใจเป็นเวรกรรมของฉันหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เวรกรรมนะเพราะเราไปกดเงินมาใช้จ่ายอะไรบางอย่างจริงป่ะ แต่ถ้าไม่มีปัญหานั้น ก็คงไม่มีโอป้าในวันนี้ที่มีเรื่องมาเล่าให้พี่ฟัง และผ่านการทดสอบมาปี2ปีเพื่อจะมาบอกพี่ว่ามันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะ ทุกครั้งในชีวิตเหมือนกันเวลาคุณเจอความสัมพันธ์ที่แย่ไม่มีใครอยากเจอแฟนที่แย่ความรักที่แย่สามีภรรยาที่แย่หรอกครับแต่ตอนที่คุณเจอคุณได้เรียนรู้อะไรล่ะ เช่น บางคนโอนทุกอย่างให้เป็นชื่อสามีภรรยาโอนทุกอย่างให้เป็นชื่อแฟนพอเลิกกันก็ไม่เหลืออะไรเลย คุณได้เรียนรู้อะไรครับเรียนรู้ที่จะเป็นชื่อตัวเองบ้างเป็นกรรมสิทธิ์ตัวเองบ้าง หรือเรียนรู้ที่จะรักตัวเองขึ้นมาบ้าง พอเรื่องนั้นเนี่ยทำให้โอป้าเนี่ยต้องไปเรียนรู้ศาสตร์การเงินเพิ่มเพราะโอป้าเก็บเงินไม่อยู่จริงๆเมื่อก่อนทำให้โอป้าเรียนรู้ศาสตร์การเงินเพิ่ม แล้วก็มาสู่เส้นทางการเป็นโค้ชมืออาชีพเห็นไหม สวัสดีครับแม่พี่ปูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยปัญหามันให้อะไรกับคุณ และถ้าคุณให้ปัญหามันใหญ่กว่าปัญหามันก็จะวิ่งวนอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นเหมือนภาพหลอนเป็นเหมือนเสียงภายในครับที่มันรบกวนคุณว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลยอย่าออกกล้องเลยอย่าออกกล้องเลยสวัสดีครับพี่กีบี้อย่าทำเลยอย่าทำเลยอย่าออกกล้องเลยอย่าออกกล้องเลย ปัญหาจะมักจะคอยกระซิบคุณว่าคุณไม่ดีพอ ถ้าเกิดว่าคุณให้ผลลัพธ์มันใหญ่กว่า โฟกัสไปสิ่งที่คุณอยากได้ จริงๆเนี่ยเราเคยได้เรียนรู้เรื่องนี้เยอะมากครับ แต่เราพยายามหาวิธีซับซ้อนที่จะทำให้มันเร็วๆ มันไม่มีซับซ้อนเลยครับการที่คุณไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิต โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการโฟกัสไปที่ outcome หรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆโดยที่ไม่เว่นเวอร์ว่า ฉันไม่เคยทำฉันทำไม่เป็นฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีทุน เอาแค่ว่าคุณอยากได้อะไรยกตัวอย่างคุณอยากจะได้บ้านคุณก็โฟกัสไปที่บ้านโดยไม่ได้โฟกัสว่าคุณจะมีเยอะมีน้อยแต่คุณโฟกัสไปก่อนว่าคุณจะเอา บางคนบอกบ้าหรือเปล่าไม่บ้าครับ ปักหมุดก่อนว่าจะเอาอะไร แล้วคุณค่อยหาวิถีทางทำสิ่งนั้น ถ้าวิธี A ไม่ได้ให้เปลี่ยนวิธี B วิธี B ไม่ได้เปลี่ยนวิธี C ยกตัวอย่างคุณใช้ GPS คุณต้องปักหมุดก่อนใช่หรือไม่สมมติว่าคุณอยู่ที่อะไรดีสาทรแล้วคุณจะไปสนามบินดอนเมืองคุณต้องปักหมุดคำว่าสนามบินดอนเมืองจริงไหมครับ Grab Taxi เวลามารับคุณเช่นเดียวกัน Grab Taxi เนี่ยเวลาเราเรียก Grab Taxi เนาะเราก็ต้องระบุใช่ไหมครับว่าเราจะไปไหนใช่ไหมครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่Grab Taxi เนี่ยก่อนที่คุณจะเรียก Grab Taxi ได้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆโบกได้นะ คุณต้องระบุก่อนว่าคุณจะไปสยามพารากอนคุณจะไปบิ๊กซีคุณจะไปโลตัสสวัสดีครับพี่จุฑารัตน์คุณต้องระบุก่อนใช่หรือไม่ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ คุณต้องระบุก่อนครับว่า โอเค Grab จ๋าฉันจะไปสยามพารากอน แล้วคราวนี้ Grab แท็กซี่ก็จะคำนวณค่าแท็กซี่คร่าวๆให้กับคุณใช่ไหมครับ เช่น 150 ถึง 200 บาท เป็นต้นใช่ไหม คุณยังต้องปักหมุดก่อนไปเลย สนามบินเหมือนกัน มันเคยถามคุณไหมว่านกแอร์ อ้าวคุณจะบินไปไหนอะเดี๋ยวฉันพาไปไม่มีครับ คุณต้องเลือกก่อน ว่าคุณจะไปจังหวัดไหน หรือคุณจะขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง หรือสุวรรณภูมิ และพอไปถึงสุวรรณภูมิ คุณจะไปจังหวัดไหนอะ คุณจะไปไฟท์ไหนอะคุณต้องเลือกก่อน เป้าหมายชีวิตมันเป็นแบบนั้นเลย บางครั้งเราหาวิธีการที่ซับซ้อนจนเกินไปครับ ความซับซ้อนเป็นศัตรูของการลงมือทำ เพราะไอ้ความเว่นเวอร์โดยที่เรารู้ตัวและอาจจะไม่รู้ตัว มันทำให้เราซับซ้อน จริงๆ เป้าหมายมีแค่นี้ครับ ปักหมุด แล้วโฟกัส flight บินที่คุณต้องการครับ แล้วคุณก็แค่เลือกสายการบินว่าคุณจะไปสายการบินไหน โคตรง่ายตรรกะนี้จริงปะใครรู้สึกง่ายขึ้นพิมพ์นะครับว่าง่าย ไอ้คำว่าสายการบินหมายความว่าไงอายกตัวอย่าง คุณอยากจะไปกระบี่อะไปจังหวัดกระบี่ ไป flight ตอน7 โมงเช้า จากนั้นคุณก็ไปเลือกสนามบินที่คุณจะขึ้น จากนั้นคุณก็เลือกสายการบินและราคาที่คุณต้องการ มันเหมือนอะไรครับ เวลาที่คุณจะไปทำธุรกิจกับใคร หรือเรียนคอร์สออนไลน์ หรือซื้อหนังสือ หรือดูช่อง YouTube อะไปค้นใน Google เหมือนกันเลยครับ คุณก็แค่เลือกว่าคุณจะไปกับเจ้าไหน สมมติว่าคุณจะไปกับนกแอร์ก็เปรียบเหมือนกับคุณจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ไหน ไปซื้อหนังสือเล่มไหน ไปฟัง audio ของใคร ไปฟัง YouTube ของใคร จริงไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง จริงเนาะตรรกะมันง่ายแค่นี้เองครับ แต่บางครั้งเราคิดลึกว่าต้องทำอะไรลึกกว่านี้ไหมโอป้าไม่มี เหมือนโอป้าเนี่ยตอนที่โอป้ามีเงินจำกัดตอนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอะนะ โอป้าก็มีเงินจำกัดที่ต้องเรียนคอร์สออนไลน์มีงบ5,000ครับ โอป้าก็เลือก flight บินก่อนครับ ว่าต้องการไป flight ไหน แล้วก็เลือกในราคาที่ชอบ พอราคาเนี่ยฉันมีงบ5,000โอป้าก็มาเลือกสายการบิน ซึ่งตอนนั้นโอป้าก็เลือกครูโค้ชออนไลน์ครับ เอ้ย ถ้าฉันเรียนสร้างตัวตน ฉันมีงบ5,000ฉันเรียนที่ไหนได้บ้างเนี่ย ฉันจะเรียนตัดต่อวิดีโอ ฉันเรียนที่ไหนได้บ้างเนี่ย พอคุณเลือกเสร็จ คุณก็แค่เดินทางขึ้นสายการบิน แล้วสายการบินมันก็จะไปส่งคุณ คุณก็แค่ออกมาจากสายการบิน แล้วก็เอาไปลงมือทำหมายความว่าไงครับ พอคุณนั่งเครื่องไปที่กระบี่เขาส่งคุณเสร็จปุ๊บ คุณก็เดินทางไปกินไปเที่ยวที่กระบี่ คุณก็จะได้รับประสบการณ์ที่จังหวัดกระบี่ เช่นเดียวกันคุณเดินทางไปที่ภาคเหนือเชียงใหม่ คุณก็จะได้รับประสบการณ์ ไปเที่ยวที่ภาคเหนือ โดยการไปแม่กำปองบ้างละไปอะไรอีกม่อนแจ่ม อะไรก็แล้วแต่ครับ คุณแค่ไปใช้ชีวิตที่จังหวัดนั้นที่คุณลงเครื่องอ่ะ พอคุณลงเครื่องบินเหมือนกับคุณเลือกหนังสือครูโค้ชอะไรก็แล้วแต่หรือสัมมนาหรือธุรกิจที่คุณจะไปทำอ่ะหรือแบรนด์ที่คุณจะไปทำขายออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณก็แค่ไปใช้ชีวิตจังหวัดที่คุณลงไป เข้าใจไหมครับใครเข้าใจมากขึ้นพิมพ์นะครับว่าเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราจะต้องไปสอนนักเรียนในคอร์ส The Trainer แล้วนะครับ ใครรู้สึกเข้าใจมากขึ้นครับพิมพ์เลยครับว่าเข้าใจมากขึ้น พอคุณลงเครื่องที่กระบี่คุณก็เที่ยวซะให้เต็มที่ การเที่ยวคุณหลงทางบ้างคุณกินร้านผิดบ้างบางร้านอร่อยบางร้านไม่อร่อย แต่สุดท้ายคุณก็ได้เรียนรู้ว่าไอเนี่ยไม่อร่อยกูจะไม่กินอีกไอเนี่ยอร่อยต้องกินอีกถ้ามาครั้งหน้าอ่ะคุณเริ่มจำได้ว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าจะไปกระบี่ร้านอะไรอร่อยถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสไปเที่ยวซ้ำคุณก็จะรู้เหมือนที่โอป้ารู้ว่าเชียงใหม่มีอะไรอร่อยเพราะไปบ่อย บางคนบอกติดสาวเชียงใหม่ไหมไม่ได้ติดครับแต่โอป้าเป็นคนที่ชอบกินอาหารเหนือมาก มากๆด้วย ถึงขนาดแบบเคยมีลูกศิษย์ส่งแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มมาให้ขอบคุณมากคือชอบกินมากๆไอตัวแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม โคตรชอบนะฮะ ของภาคใต้นี่ชอบขนมจีบ แต่เครื่องแกงกินไม่ค่อยไหวมันเผ็ดมากเลยนะครับ เข้าใจค่ะสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนย้อนหลังหรือฟังย้อนหลังนะครับคุณสามารถจะเรียนและฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube เนาะYouTube โอปป้าอิสานนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเลื่อนมาปุ่มที่3มันก็จะพาคุณไปที่ช่อง YouTube และเรียนย้อนหลัง ใน YouTube นะครับเรามีอะไรที่มันมากกว่าเช่นหนังสือเสียง นะหรืออาจจะเป็น คลิปสอนบางคลิปที่อาจจะไม่ได้มีในช่องทางต่างๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวโอป้าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันหลังมาเชียงรายบ้างนะคะโอ้ต้องไปแน่นอนครับเชียงราย มีเพื่อนอยู่เชียงรายเยอะเลย เชียงรายเนี่ยญาติอยู่ที่นั่นนะครับญาติอยู่ที่เชียงรายนะครับป้ากับลุงอยู่ที่นั่นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราเจอกันเข้าใจมากขึ้นสุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตอน 9:30 นนะครับที่ TikTok เนาะนะครับก็ยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดเรามี2ช่วงเวลานะครับตอนเช้าที่ TikTok 9:30 นแล้วก็ตอนเย็นนะครับที่เพจ Facebook เป็นหลักนะครับตอนนี้เราไลฟ์ที่เพจเนาะแล้วก็ TikTok นะครับเวลา 18 นาฬิกาไลฟ์สดพร้อมกันเลยนะครับส่วนช่องทาง YouTube เดี๋ยวมีอัปเดตให้อีกทีนึงครับถ้าเป็น YouTube น่าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเงิน น่าจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นหลัก นะครับนะครับ เลมอนลาน่านะครับ ไม่ตอบข้อความไม่ตอบตอนไหนครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ